สำหรับอีหลาแล้วนะคะน้องอ๊ะอายสกุณาพรบอกเลยว่าเป็นคนที่มีน้ำใจงดงาม ยินดีทุกความสำเร็จของคนอื่น ถือว่าเป็นคนที่มีจิตใจ อ่าบ่อิจฉาริษยาไผพี่น้องเป็นคนที่คิดดีทำดีสิ่งที่ดีๆก็ตามมาตอบแทนน้องอย่างเท่าทุกมื้อนี้มื้อนี้พี่น้องคะยายสิได้เห็นน้องอ๊ะอายสกุณาพรนะคะที่มื้อคืนที่ผ่านมานะคะพี่น้องได้ออกมาแสดงความยินดีกับบ่าวเบิร์ดนครินทร์นะคะที่ทางด้านน้องเบิร์ดนะคะเพิ่นก็ได้ความใส่ความสามารถของเพิ่นบ่าวเบิร์ดนะคะแอดมินเพจของเสียงวิหก อีกคนหนึ่งก็เป็นคนที่มีความสามารถเป็นเด็กน้อยที่ขยันมากๆเอาทุกอย่างเป็นแอดมินเพจพร้อมเป็นแดนเซอร์พร้อมขึ้นทำการแสดงกะได้ขึ้นทำการแสดงอันนี้ก็คือมาเว้าถึงแอดมินเพจหลักอย่างบ่าวเบิร์ดนครินทร์นะคะแต่มื้อนี้สินำความน่ารักของอ๊ะอายสกุณาพรที่ได้ออกมาแสดงความยินดีกับทางด้านบ่าวเบิร์ดนะคะเพราะว่าน้องเบิร์ดเพิ่นได้ ซื้อโทรศัพท์ใหม่ แล้วอีหลาความยินดีสิ่งที่สินำมาเว้าก็คืออยากให้พี่น้องได้เห็นถึงข้างในของเด็กคนนี้ข้างในของน้องอ๊ะอายสกุณาพรที่มีแต่ความยินดีกับทุกๆคน ไม่อิจฉาริษยาใครเป็นคนคิดบวกเหมือนพ่อจ๋าอันนี้พี่น้องว่าแม่นบ่บ่แม่นว่าพ่อยายสิสิมาเว้าแอบอ้างอีหยังเป็นคนคิดบวกคนที่คิดบวกพี่น้อง สิออกมาจากใจใจเราคิดยังไงความรู้สึกนั้นมันก็เว้าออกมาได้ถ้าเฮาเป็นคนคิดบ่ดีใจริษยาอาฆาตไผ คำเว้าคำจาเฮาก็สิ สามารถเบิ่งออกพี่น้องมื้อนี้ค่ะขออนุญาตไปทางด้าน วันนี้นะคะขออนุญาตไปยังเพจของบ่าวเบิร์ดนครินทร์นะคะที่ยายศรีสิขออนุญาตเอาเสียงน้องอ๊ะอายสกุณาพรนะคะออกมาเว้าแสดงความยินดีกับบ่าวเบิร์ดให้แม่แม่แฟนคลับ เอฟ ซี ได้ยินได้ฟังถึงความมีน้ำใจของอีหลาพี่น้องมาฟังความรู้สึกของทางด้านน้องอ๊ะอายนะคะ ไหนพี่น้องมืดบ่
ค่ะ
พี่เบิร์ดออกโทรศัพท์ใหม่ ไอโฟนสิบ
ค่ะ
ดีใจด้วยนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ใครออกให้ครับ
ออกเองเลยค่ะลูก
อุ้ยเก่งจัง
เนี่ยพี่น้อง
เนี่ยสวยมาก
แล้วก็ได้เงินเพจ แล้วก็ได้เงินเพจแล้วซื้อโทรศัพท์ใหม่ เอามาทำงาน
เบิ่งแน่พี่น้องความความสวยความสง่า หาแต่แนวมาเว้าพี่น้องเกือบยิ่งแขว เกือบยิ่งแขวค่ะนะพี่น้อง
ข้างนี้ปกติข้างนี้ มาแล้ว
นี่ค่ะพี่น้องให้พี่น้องได้เห็นซ้ำนี่ถ้าพี่น้อง ถ้าพี่น้องอยากเห็นเต็มๆเข้าไปพิมพ์เข้าไปบ่าวเบิร์ดนครินทร์นะคะพี่น้องเข้าไปติดตามนะคะทางด้านเพจหลักของเสียงวิหกได้นะคะสำหรับน้องเบิร์ดเป็นเด็กที่น่ารักมากๆเป็นเด็กที่มีความขยันบอกเลยว่าบ่ผิดหวังเป็นเด็กน้อยอีกคนที่น่าจับตามองนะคะเพราะว่าน้องเป็นอีกผู้หนึ่งที่มีพระคุณกับเฮาเพราะว่าหยัง บ่าวเบิร์ดนครินทร์เป็นคนที่ติดตามน้องอ๊ะอายสกุณาพรเป็นคนเฮ็ดถ่ายคลิป นำความน่ารักของอ๊ะอายออกมาให้เฮา ได้เห็นทุกมื้อพี่น้องยายสิทธิ์ก็สิเข้าไปจอบ เบิ่งทางด้านเพจหลักอย่างบ่าวเบิร์ดนะคะเข้าไปติดตามอ๊ะอายสกุณาพรนำความเคลื่อนไหวนำความน่ารักของอีหลาน้อยออกมาให้พี่น้องแฟนคลับ เอฟ ซี ได้เห็นนะคะพี่น้องถ้าพี่น้องอยากเบิ่งคลิปเต็มก็เข้าไปเบิ่งในเพจของบ่าวเบิร์ดนครินทร์นะคะพี่น้องคะนี่แหละพี่น้อง สิ่งที่ยายสิทธิ์อยากมาเว้าอยากมาเว้าถึงความไม่อิจฉาริษยาใครมีแต่รอยยิ้มมีแต่จิตใจเบิกบานนะพี่น้อง น้อมรับคำเบาคำจาโอ้โหพี่พี่บ่าวเบิร์ดออก iPhone ใหม่ด้วยยินดีด้วยนะคะ พี่น้องมึงดูนี่แหละ สิ่งที่เด็กคนหนึ่งอ่ะ คิดได้พี่น้องคิดได้ ยอมรับบ่พี่น้องว่าน้อง นี่คือแบบบ่มีผู้ใดแต่งแหมพี่น้องเป็นความรู้สึกที่ออกจากข้างในเอ่ยยินดีทุกกับทุกคนที่ ประสบความสำเร็จนี่คือคิดแนวคิดของการเป็นผู้นำสำหรับยายสิทธิ์ว่าเชื่อมั่นว่าอ๊ะอายสกุณาพรนะคะพี่น้อง บ่ทำให้เฮาผิดหวังแน่นอนความตั้งใจที่พ่อจ๋าพงศกรอยากสิให้ลูกสาวคนนี้ดูแล องค์กรหมอลำเสียงวิหกในอนาคตคือสามารถ ดูแลคนในองค์กร แทนพ่อจ๋าได้แน่นอนพี่น้องคะอันนี้คือสิ่งที่ความรู้สึกยายสิทธิ์เป็นนะคะพี่น้องเพราะว่าการดูแล การปลูกฝัง การ สนับสนุนลูกอะอย่างบอสนกพงศกรเพิ่นกสิสอนลูก ไปในแนวแบบเข้มแข็งพี่น้อง บอสนกพงศกรสอนให้ ลูกเข้มแข็งอยู่ด้วยตนเองได้ ยืนด้วยลำแข้งตัวเองได้ แม่ๆทุกคนอย่าอวยลูกจนเกินไป นี่เพิ่นสอน ไม่ใช่ว่าอุ้ยอ๊ะอายลูกบอสนกจะโอจะดีไปทุกอย่าง สิ่งผิดกะมีพี่น้องค่ะกะเว้าไป อันนี้ไม่ควรนะลูก สามารถที่สิเข้าไปสอนได้พี่น้อง เฮากะฮักคือกัน แต่เชื่อมั่นว่าทุกสิ่งอย่างย่านุ พ่อจ๋า อีกหลายๆคนที่ฮักอีหลาลุงโต้งก็ได้ หลายคนพี่น้องผู้จัดการใหญ่อันนี้แฮงคักพี่น้องคะเพิ่นดูแลของเพิ่นอย่างดี อ่ามามีตูจังซี่พี่น้อง ผู้ใหญ่เหล่านี้สามารถดูแลเด็กคนนี้ให้ดีได้ ย่าแตงก็เป็นอีกคนหนึ่งที่อยู่ยาล่ำอีกผู้หนึ่งที่เลี้ยงดูมาตั้งแต่อ้อนแต่ออก ต้องขอขอบคุณไปยังยาล่ำอีกพี่น้องคะที่เพิ่นได้เลี้ยงดูเด็กคนนี้ให้เติบโตเพื่อที่จะมาอยู่ทุกวันนี้ให้เราได้มีความสุขสร้างรอยยิ้มสร้างความสุขให้หลายๆคนกะบ่ลืมพระคุณเพิ่นเด้พี่น้องนะคะ แล้วบอสนกพงศกรก็ถือว่าพระคุณอย่างสูงล้นสำหรับบอสนกพงศกรที่ได้สร้างเด็กน้อยผู้หนึ่งให้เขามีอนาคต ถือว่าเป็นผู้สร้างผู้ใดก็สร้างที่เป็นผู้สร้างคนเนี่ยพี่น้อง ให้ให้อนาคต สอนให้อนาคตกับเขาให้สิ่งที่เขาขาด ผู้นั้นถือว่าเป็นผู้มีพระคุณทั้งหมดพี่น้องค่ะ ที่มาเว้ามื้อนี้นะคะเฮาเห็นความเป็นมาของอ๊ะอายตั้งแต่เริ่มแรกจนมาถึงทุกวันนี้ เป็นจั่งใดพี่น้องยายสิบอกยามใดขนลุกยามนั้นคือ ความคือน้องมีบุญไหมพี่น้อง เออ มีบุญแล้วทำให้เฮาได้เห็น โอ้ถ้าบ่มีบอสนกไปเอามื้อนั้นอีหล่าสิอยู่จั่งใดน้อจั่งซี้แหมพี่น้อง แล้วพอเพิ่นเอามาเลี้ยงมาดูแลมา support มา support สิ่งที่ขาดของน้องนะคะ บอสนกน่ะบอกเลยว่า เขาพูดตั้งแต่วันแรกบอกว่าอีหล่ามีพ่อแม่ของเจ้าของ เป็นลูกของพนัสเป็นลูกของทางด้านแม่ นี่คือบอสนกเว้า แต่สิ่งที่บอสนกจะให้ก็คือ เสริมเติมแต่งหรือว่าเพิ่มเติมสิ่งที่เขาขาดอู้ประทับใจคำเว้าบอสนกพงศกรนะคะ นี่แหละพี่น้องคะสำหรับนี้ยายสิทธิ์เอาออกมาเว้าถึงความมีน้ำใจของน้องอ๊ะอายสกุณาพรนี่คือแนวคิดของผู้นำในอนาคตพี่น้อง เป็นผู้ที่มีความแสดงความยินดีกับทุกคนที่ประสบความสำเร็จนะคะ ความคิดของเด็กอายุ สิบสอง ขวบพี่น้อง ก็เลยเด็กออกมาบอกให้พี่น้องได้ฟังค่ะสำหรับวันนี้ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ